สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ ล้วงลึกดิวิชั่น 1นะครับ ก็มารับชมไฮไลท์กันนะครับใน ฟุตบอลลีกพระรองของเมืองไทยครับ ก็แข่งขันกันต่อเนื่องเลยครับในช่วงนี้ โดยเฉลี่ยเหลืออีก 11 เกมโดยประมาณนะครับ ก็จะได้รู้กันว่าทีมไหนจะเลื่อนชั้นแล้วก็ ต้องกระเด็นตกชั้นไปสู่ฟุตบอล ดิวิชั่น 2 นั่นเองนะครับ เราไปดูที่สนามแรกกันเลยครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดกระบี่ กระบี่ FC ครับรับการมาเยือนของยาสูบศุลกากร เริ่มเกมนี้สู้กันเต็มที่แล้วก็1-0ครับ จังหวะนี้ครับเป็นสารเพชรแก้วช่วยครับ ยิงให้ทีมเยือนขึ้นนำก่อน1-0ยอดเยี่ยมเลยครับจังหวะนี้ หลังจากนั้นนี่กระบี่เองก็พยายามเปิดเกมรุกเลยครับ ฟอร์ม3นัดหลังสุดนี้กำลังดีเลยนะครับกระบี่ มีโอกาสออกมาด้านขวาแล้วอิทธิพลล็อกเข้าซ้ายจริงโอ้โหแม่บอลชนคานไม่ได้ประตู เสียประตูนี่รุกหนักเลยครับมาดูฟรีคิกอิทธิพลเปิดเข้าไปโมงแล้วก็เรียบร้อยครับ1-1ครับ ยานิกเอมเบนโกโน ว่ามงตรงตะข่ายเลยครับระยะ5หลาครับจังหวะนี้ จบครึ่งแรกนี่เสมอกันนะครับ1-1ครึ่งหลังครับกระบี่เองเจ้าบ้านนี่โอ้โหแม่สู้เลยครับจังหวะนี้โอ้โห นิดเดียวครับสุชาครีแล้วก็แบ่งกันทีมละ1คะแนนนะครับ ไปกันที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐมครับ นครปฐมยูไนเต็ดครับทีมลุ้นหนีตกชั้นนะครับพบกับกัฟสระบุรีอันดับที่4
เดี๋ยวได้ทุ่มต่อครับ
เริ่มเกมในครึ่งแรกนี่
ทุ่มไปด้านหน้าครับแอนโทนี
กัฟสระบุรีได้ลุ้นก่อนนะครับ
เปิดไปฉลับแล้วมี
ชุมเบียร์เบอร์นาร์ดโอ้โห ไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้ขึ้นนำครับโอ้จังหวะต่อเนื่องเลยครับ
สุริยการหรือเปล่า
นาที26ครับ
น่าจะใช่
สุริยการชิมจีน
จีนครับเดี๋ยวดูชัดๆอีกที
อุปาดเบาๆครับหน้าประตู
ของสระบุรีจริงๆครับ
โอ้เสียง่ายครับนครปฐมจังหวะนี้
อีกทีครับบอลทุ่มแล้วครับ
ครึ่งแรกนี่ก็
นี่สตีเฟน
เป็นทีมเยือนแล้วครับบุกมานำ 1-0 เนี่ยครับ
สุริยสิทธิ์นิดหนึ่งครับแต่
โอ้การเปิดเข้ามาครับ
เร็วมากครับ
ประกบไม่ดี แอนโทนีเองเนี่ยมันมีโอกาสได้เปิดแล้วบอลเข้ากลางแบบนี้ไม่เหลือครับ
แล้วแต่ว่าปัดไม่อยู่ โอ้จังหวะนี้
เรียบร้อยเลยครับ 1-0 กาสระบุรีนี่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นเลยนะครับตอนนี้
มาหรือเปล่าครับจับไปที่หัวไหล่ครับ
สู้กันต่อครึ่งหลังครับมาดูฟรีคิกกันหน่อยครับของนครปฐมครับ
เปิดเข้ามามีมงได้ด้วยแล้วโอ้โหจังหวะ
จังหวะเปิดไปแล้วโอ้โหได้โมงครับมา
ได้มือครับพิชิตชัยรักษาเหมือนจะเป็น
ไปเซฟครับ โอ้ยังเหนียวครับวิชิตชัยรักษา
จังหวะ ของโชว์ครับแล้ว
ดูอีกครั้งครับ
โอ้มันไม่น่าจะใช่
เลสลี่อับโบครับโมงลูกนี้มา
โรบิต้าครับโชว์
โดนปัดออกไป
โดนผลักด้วย
นครปฐมนี่เร่งเกมเลยนะครับจะเอาให้ได้ครับ
เป่าให้ ดูว่างงเลย หาครับบอลของทางนครปฐมยังได้ครับ
แพ้เกมนี้นี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยครับมีโอกาสยิง
ไหลลูกนี้
แล้วโอ้โหชกอีกแล้วครับ
บอลพุ่มจริงๆครับแต่ว่าก็ยังไม่ห่างตัวทางด้านของพิชิตชัยเท่าไหร่
มาลูกนี้อเนกภูกระแสครับ ยิงมาติดเซฟของวิชิตชัย
ยังออกไปได้ครับวันนี้ถือว่าช่วยเกมรับได้เยี่ยมเลยครับ บอลลูกกลางอากาศ
เป็นชุดเลยครับเกมรุกของ
นี้ครับจังหวะแตะเข้าขวาแล้วกดเลยครับนี่ครับ
นครปฐมยูไนเต็ดลูกครับฉลับนิดหนึ่งแล้วก็มาชกออกไปได้
ไม่ไกลตัวเท่าไหร่ ก็เลยทุบว่าเข้าข้อจริงครับจังหวะยิงลูกนี้ของเนกมีฉลับด้วยครับ
ลูกนี้แหมถ้าเข้านี่สวยงามเลยนะครับ
เราเป็นเตะมุมครับโชว์ความหุ่น
ระยะกำลังดีครับยิงไกล30 หลา
สุดท้าย โชว์
เบื้องหลังนี่มาวันเวเลยครับเกมบุกนครปฐมโอ้ลูกนี้สกัดออกมา
ไปตีเสาสองแล้ว คุมเส้นครับสุริยการครับลงไปคุมเส้นไว้ได้กล้องจับมาเป็นบูคินยองนะครับโอ้แล้วตัดมานี่
โอ้เป็นสุริยการครับมา ลูกโมของวูกึนยองครับ
โอ้เหลืองเลยครับยุทธนาเจ้าตัวยอมรับครับจังหวะเปิด ไว้แล้วดูจังหวะของนครปฐมครับจังหวะ
จังหวะนี้ก็ใบเหลืองต่อเนื่องเลยนะครับดูกันอีกครั้งครับ
โมงเป็นบูคินยองครับ
มงยอดโอ้โหเป็นสุริยการครับ
ไม่มีสุริยการคุมเสานี่เสร็จแล้วครับ
สุริยการสกัดออกมา
โชว์ความหุ่น
มาดูฟรีคิกครั้งหนึ่ง
เปิดด้วยเท้าขวาโค้งมาแล้วมงด้วย
โอ้โหแม่รับได้ครับ
เบาครับจังหวะของเลสลี่อัพรอ
จังหวะสวนกลับก็อันตรายนะครับสำหรับกราฟสระบุรี
รถ ติดอยู่นะครับทำให้จังหวะโหม่งไม่ถนัดเท่าไหร่ครับ
ก็ถือว่าช่วยกันดีครับ
ตัดเข้ากลางมา
นครปฐมเองพยายามเร่งเกมต่อเนื่องครับ
หยอดไปเปิดจากได้ครับ
แต่ว่าเกมบุกนี่มาบุกกัน
ธีรศิลป์พลิกได้ ออกไปทางขวา
70% เลยครับ
หาครับคราวนี้ทัน เบอร์นาน้องรีลุยเข้ามาข้างหน้ามี
ดูอีกครั้งครับจังหวะนี้
แฮร์รี่สตีเฟนเปิดมา
รอสวนหน่อยสุริยการยิงโอ้โหไม่เข้ากรอบ แม่เกือบบวกประตูที่2แล้วครับสุริยการฉิมจีน
แม่ประตู
โอ้โหเหลือเชื่อครับจังหวะนี้ไม่ได้ประตู นครปฐมนี่ก็มีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับอเนกโยนเข้ามา จังหวะนี้ แถว2ยิงลูกนี้เซฟอีกแล้ววิจิชัย3ได้หมายยิงข้ามคาน <laughs> โอ้โหเฉลิมศักดิ์แก้วสุขแท้ครับ โอ้ยิงมันดีเหลือเกินครับแม่ วันนี้ก็สู้เต็มที่แล้วครับนครปฐมครับแต่ว่าไม่ได้ประตู ดูกันอีกครั้งครับลูกนี้โอ้โหเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยขึ้นมายิงจังหวะนี้โอ้ยิงมันดีเหลือเกินครับ ทุ่มไกลบ้างครับรองทุกรูปแบบแล้วครับอภิศักดิ์ย้อนเข้าไป สกัดออกมา แล้วหมดเวลาครับ ก็เป็นกาสระบุรีนะครับบุกชนะนครปฐมเลยครับ1-0ครับเก็บ3คะแนน โอ้ต้องบอกเป็น3คะแนนที่สำคัญเลยนะครับที่จะทำให้ทีมเยือน มีโอกาสเลื่อนชั้นสูงทีเดียว ดูไฮไลท์กันต่อครับ ล้วงลึกดิวิชั่น 1นะครับ ไปกันที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมานะครับสวัสดิ์แคทนครราชสีมามาซ่า
ขึ้นมาครับ
จ่าฝูงครับรับการเยือนของกระรอกขาวจากสนามร้อยเอ็ดยูไนเต็ด
ยากหน่อยครับ
อันดับที่ 11 ของตารางนะครับเป็นดาร์บี้แมตช์โซนอีสานครับ
กระแทกฟาวครับวาดี
เจ้าถิ่นนี่สีส้มนะครับขณะที่ ร้อยเอ็ดมาในชุดสีขาว ครับจังหวะนี้ลีทักหยอดเข้าไปมงแล้ว1-0ครับ
ต่อ
โอ้โหขึ้นนำไปแล้วครับนครราชสีมา
เร็วครับและได้ประตู
จังหวะนี้ครับอาศัยจังหวะเล่นเร็วนะครับ แล้วได้ประตูขึ้นนำครับอัครวินสวัสดี
แนวรับของร้อยเอ็ด สมาธิหลุด
จังหวะนี้สวยงามเลยครับ
เล่นเร็วครับ
ดูกันอีกครั้งครับแนวรับในสมาธิหลุดไปนิดเดียวครับร้อยเอ็ดแล้ว โอ้โหขึ้นมาคนเดียวเลยครับอัครวินมงฉลาดนะครับแบบนี้
โทษครับ
ดูกันอีกครั้งครับ มีโอกาสมงแล้วย้อยหนีมือของปฐมทัศน์สุดประเสริฐ
นี่ก็เป็นการสื่อสารที่พลาดด้วยนะครับทั้ง
1-0ครับเจ้าถิ่นขึ้นนำแล้ว
แนวรับของร้อยเอ็ดเองครับ วันนี้เมื่อสักครู่แล้วทำได้ครับอัครวิน
เอาครับร้อยเอ็ดเองก็มีโอกาสฟรีคิกเหมือนกันนะครับ
คนยอมไปตรงกลาง
กิติพลเปิดเข้าไปสะบัดแล้วโอ้โหรับได้ครับกำพล
จังหวะบอลตกนิ่งเลยครับกำพลครับ
ดูครับจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านะครับเติมขึ้นมา
ไม่ตรงกรอบ
แฟนบอลก็มาเชียร์กันเยอะครับทีมเยือน
จอมครับไหลมาที่นิคม
มาอีกครั้งครับกิติพล ยอดไปตรงกลางมงสวัสดไปเสาสองธงชัยรัชชัยตัดแล้วยิงซ้ายโอ้โหปัดได้ครับกำพล super save อีกแล้วครับ
หลายครั้งแล้วครับธงชัยรัชชัยซ้ายหน่อยครับ
เล่นดีเลยครับ กำพลปฐมอาถกุลครับช่วยทีมในจังหวะสำคัญทั้งนั้นเลย โอ้ลูกยิงธงชัยพยายามเน้นแล้วนะครับด้วยเท้าซ้าย บอลไม่เข้ากรอบ มาดูฟรีคิกของร้อยเอ็ดอีกครั้งครับโจเซฟไทเลอร์ โจเซฟ แล้วก็แย่โอ้โหไม่เข้ากรอบเหมือนกันครับ น่าเสียดายครับ
เติมขึ้นมาครับเป็นธงชัยรัชชัย ดูเหมือนจะมีอะไรจะ
พยายามจะ แย่เข้าไปให้สุดแล้วครับธงชัย
ขึ้นไปข้างหน้า
มาแล้วครับนครศรีมามาสวนกลับเหมือนกัน โดยเฉพาะเกมครึ่งหลังนะครับจังหวะนี้เอ้ายิงแล้วก็ออกไปครับโอ้โหแต่ว่าผู้ตัดสินครับชี้จุดโทษด้วยครับ มา เนี่ยครับ
โอ้ลุยขึ้นมาครับ
ผู้ตัดสินชี้จุดโทษนะครับ ผู้เล่นของนครศรีมาเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยครับ
ทองเนี่ยควักเหลืองแล้วครับ
เป็นนิคมครับนิคมคือเป็นจังหวะต่อเนื่องครับหลังจากที่ยิงไปแล้วนะครับ โอ้ผู้ตัดสินให้จุดโทษครับไม่โชคร้ายครับร้อยเอ็ด อดิศักดิ์หานเทศยิงออกไปยังไม่รู้ตัวเลยครับว่าได้ลูกโทษ เอาครับยิงเรียบร้อยครับ1-0ครับ โอ้ 2-0 นะครับขออภัยครับมาจังหวะนี้ลีทักกับประตูแรกของ เจ้าตัวครับในสีเสื้อนครศรีมาโอ้โหยิงดีเหลือเกินครับมุมนี้ 2-0 แล้วครับก็เล่นง่ายหน่อยแล้วครับเจ้าถิ่น กิติศักดิ์ เอาครับกิติศักดิ์ให้บีวอน โรเบิร์ตกิติศักดิ์พลิกแล้วออกไปด้านซ้ายเอาครับสุภลาภเติมมายิงซ้ายเอาเข้าเหมือนกันครับ1-2โอ้โหยิงลูกนี้มุดใต้ขาเลยครับสุภลาภถนอมลาภ มาเหมือนกันครับร้อยเอ็ดครับประตูตีไข่แตก โอ้ลูกนี้ครับ เติมกันมาแค่3คนครับแนวรับนครศรีมา4คนเอาไม่อยู่ ดูกันอีกครั้งครับแล้ว โอ้โหเท้าซ้ายครับยิงไม่เหลือครับ โอ้จังหวะนี้ยอดเยี่ยมเลยครับสุภลาภประตูแรกของเขาด้วยนะครับกับร้อยเอ็ด นักเตะดาวรุ่งจากอัสสัมชัญครับ มาดูฟรีคิกกิติพลยิงปัดได้โอ้โห แม่ปลายมือครับกำพล ดูกันอีกครั้งครับฟรีคิกทีเด็ดเลยนะครับของกิติพลโอ้โหปั่นโค้งลูกนี้ ไม่ได้ประตูครับแต่ก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับร้อยเอ็ด มาครับทะลุแล้วบีวอนโรเบิร์ตแตะยิงโอ้โหไม่เข้าชนเสาสามก็สกัดมาได้แม่ อู้ไม่ได้ประตูครับอู้จังหวะนี้มีโอกาสตีเสมอครับร้อยเอ็ด บีวอนโรเบิร์ตครับ2ครั้งครับดูกันอีกครั้งครับทะลุมากิติศักดิ์ใจหาญให้บีวอนแล้ว2ครั้งลูกนี้ มาโดนสกัดจากเส้นเลยครับ คนที่บล็อกก็เป็นเฉลิมพงศ์นะครับแล้วก็จบเกมครับนครศรีมาบาซ่า FC ชนะร้อยเอ็ด ยูไนเต็ด2-1ครับก็เก็บ3คะแนนก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นแชมป์ยามาฮ่าลีกวัน ไปกันที่ดาร์บี้แมตช์เมืองชลหน่อยครับที่สนามสถาบันพละ ศึกษาวิทยาเขตชลบุรีนะครับ ศรีราชาบ้านบึงรับการมาเยือนของพัทยายูไนเต็ด เอาครับ ศรีราชานี่ชุดสีน้ำเงินนะครับ เอาครับจังหวะนี้เราเข้ากลาง ยิงแล้วก็โอ้โหแม่ ไม่เข้ากรอบครับ พัทยานี่ก็เหนือกว่าเยอะนะครับแล้วก็โอกาสรอดตกชั้นค่อนข้างสูง ธนพลโยนเสาสองยิงโอ้โหมงตุงตะข่ายเลยครับ1-0ครับคริสเตียโนโลเปส ท้ายครึ่งแรกนะครับแม่บุกอยู่นานครับ เอาครับเล่นง่ายแล้วนะครับขึ้นนำ 1-0 โยนขึ้นไป เอาครับล็อกมาล็อกแล้วเข้าขวา 2-0 ครับโอ้เริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆครับนี่ก็เป็นลีโอเบโตโรเบโตครับยิงแล้ว จังหวะนี้หมดสิทธิ์ครับ เริ่มจะเล่นบอลเท้าต่อเท้ากันแล้วครับพัทยา มาอีกครั้งครับมาแล้ว อธิพัฒน์ซ้ายเข้าไปแล้วครับ3-0โอ้ทำชิ่งกันแบบนี้เนี่ยตามยากนะครับ นี่ทีเด็ดของพัทยาเลยครับการต่อบอลจังหวะนี้ ยังเร่งเกมอยู่นะครับ นารากรซ้ายโอ้โห 4-0 ครับ มาเท้าซ้าย3คนครับครึ่งหลัง แล้วก็1 มงนะครับของคริสโนโลเปส 4-0 เลยครับพัทยา นำศรีราชา 4-0 แล้วก็จบเกมเลยครับ พัทยาครับ เก็บ3แต้มดาร์บี้แมตช์เมืองชลครับชนะศรีราชาบ้านบึง4-0ครับ ไปกันที่สนามกีฬาสมโภช700 ปีจังหวัดเชียงใหม่ครับ เชียงใหม่ FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของราชนาวี ฟอร์มแรงเลยนะครับทีมอย่างราชนาวี ฟอร์มกำลังดีครับราชนาวีสโมสรนะครับอันที่เชียงใหม่เองก็สมชายชูบุญชุมครับเกมนี้ ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับ แต่ว่าทีเด็ดของเขาก็คือเกมในบ้าน เอาครับจังหวะนี้มีโอกาสลุยเข้ามา นายชูก้านี่กลับมาแล้วแดนกลางมีมิติขึ้นเยอะครับสายนิรันดร์ยิงปัดแล้วเคลียร์มาได้ครับมา โอ้โห ราชนาวีสีแดงนี่ดูไม่ชินครับเชียงใหม่มาลูกนี้ คือไปครับมาชูก้าอ้าวไฟดับครับ ครึ่งหลังนะครับนาที52เกมนี้หยุดไป15นาทีมาสู้กันใหม่ครับ เอาครับท้ายเกมเชียงใหม่มาชูก้ายิงโอ้โหเลือดเชื่อครับ มาไกลเหลือเกินครับ35หลา อังเจโลมาชูก้า เอาละครับขึ้นนำไปแล้วครับ1-0เชียงใหม่เจ้าถิ่น โอ้โหลูกนี้ครับเหลือเชื่อครับและจบเกมเลยครับเชียงใหม่เก็บ3แต้มนะครับชนะราชนาวี1-0เอาครับมาเบรกสุดท้ายแล้วครับของลงลึกดิวิชั่น 1นะครับไปกันที่
โอ้โหเป็น
สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
วิ่งเหนื่อยเลยครับ
ขอนแก่น FC ครับเดอะทีเร็ก
ตอนนี้นี่ อายุปีนี้
รับการมาเยือนของ
35 แล้วนะครับ
อ่างทองครับนักรบโรงทอง
ชาวลิตมงเข้ากลาง
อ่างทองนี่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นเลยครับขอนแก่นบุกร
ได้ ทะลุในกรอบแล้วลูกนี้
มาแล้วลุยในกรอบเขตโทษโดนแตะไม่ได้ครับลูกนี้มา
ลุยไปโอ้โห ล้มไปไม่มีเสียนกหวีดครับ
โอ้ไม่ชัดเจนนะครับจังหวะนี้
เป็นจังหวะออกมาตัดบอลนะครับของวีรวัฒน์
โอ้เกือบได้เหมือนกันครับ จังหวะลุยขึ้นไปของพดุงศักดิ์กิติวราพล
น่าจะมองว่าง่ายไปหรือเปล่าครับจังหวะ
วีรวัฒน์สว่างแสงนะครับมาตะปบจังหวะนี้ ก็โดนบอลด้วยครับจังหวะนี้
อิตาลีโยน
เกมนี้มา เล่นกันยากหน่อยครับ
ข้างหน้าแล้วสกัดได้ครับอ้าวสกัดได้ดี
ทีมหนึ่งตกชั้นนะครับต้องการคะแนนอีกทีมหนึ่งนี่ต้องการเลื่อนชั้นครับ
ระวังตก ย้อนเข้ากลาง ไป
มณฑลตวัดขวายิงเอ้าเข้าเลยครับ 1-0 ครับ
โอดยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ 1-0 ครับ โอ้ในลีกครั้งแรกแล้วขึ้นนำเลยครับอ่างทอง
โอ้ไม่ได้บุกเลยครับอ่างทองแล้วได้ประตูขึ้นนำนาที 28ครับ มณฑลพลนอก
โอ้ลูกนี้สวยงามครับ
อู้จังหวะนี้สวยครับ
ประตูที่2ของเขาในฤดูกาลนี้ครับ
โอ้โหลูกนี้
เนี่ยครับ
ดูกันอีกครั้งครับโอกาสยิงครั้งแรกครับ <laughs> ดูแล้วเป็นประตู
โอ้ให้ ให้แล้วบอลเลยครับ
เท้าขวาครับข้างถนัดเลยครับยัดเข้าไป
เรียกนะครับเป็น เมฆกิจกลางครับ
บอลเนี่ยหนีมือของธนชัยหนูราชเข้าไปครับ1-0
จังหวะฟรีคิกก่อนนะครับเมียวฮิโรยุกิ
ถึงหลังขอนแก่นก็สู้ไม่มีจะเสียแล้วตีเสมอครับ1-1ครับ
อยากเข้าไปตรงกลางแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้ครับ
พดุงศักดิ์กิติวราพลครับเข้าชาร์จจังหวะนี้
ได้ประตูแล้วครับโอ้แล้วเบอร์6นี่ก็เป็นพดุงศักดิ์ครับ
โอ้โห จังหวะฟรีคิกนะครับ
ชาร์จมาสองเข้าไป ผู้จังหวะนี้
เอาครับเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับแฟนบอลทีมเจ้าถิ่น
เท้าเดียวเลยครับพดุงศักดิ์วราพล
โอ้โหแม่ลูกนี้ครับ
โอ้ได้ประตูแล้วครับใน
เอาจนได้ครับ
เอาละครับตีเสมออีกครั้งครับเนี่ยครับ พยายามจะออกมาจังหวะแรกแต่ว่า
เมียวฮิโรยุกิครับโยนเข้าไปโอ้โหรออยู่เลยครับพดุงศักดิ์ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้
เสียจังหวะไปครับ
ขึ้นมาจากตำแหน่งเดียวกันนะครับแล้วก็ไปยืนรออยู่หน้าประตู
โดนขาของ ธีรพัฒน์โพเลนดีครับมงฉลับไปให้
ผู้เล่นของอ่างทองพยายามยกมือครับลูกนี้ไม่เป็นผลนะครับ
เนี่ยครับพยายาม แต่ว่าบอลเนี่ย โดนไม่ดีนะครับบอล 1-1ครับ
1-1
ไม่โดน ส่วนแล้วสาธิธร
หลังจากนั้นครับเกมนี้เปิดกันเลยครับ
มองหาเพื่อนไปด้านขวา
อ่างทองก็มีโอกาสครับ
ขวาแล้วนะครับ แต่เข้ากลางบาโบลุยไปได้เอาครับโดนรุมสองเปิดเข้ากลางแล้วโอ้โหลูกนี้
ไหวแล้วครับบาโบกึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้แล้วไม่โดนใครครับโอ้โห
ไม่โดนครับเป็นจังหวะเข้าชาร์จ โอ้ยืนอยู่หน้าประตูครับสุเมธ
ลูกนี้ครับ ผู้เล่นขอนแก่นก็พลาดแล้วครับ
ไม่คิดไม่ฝันเลยครับบอล
ไม่มีใครโดนบอลเลยครับ
ทากาชิครับไม่อยู่หน้าประตูธนชัยหนู
เอาครับมาอีกครั้งครับเริ่มจะบุกแล้วนะครับอ่างทอง
เนี่ยครับขึ้นมาหมดเลยครับ
ลูกเตะมุม
เกอรี่พีรพัฒน์เปิดมา
บาโบยงย้อยปัดได้มาลูกนี้ไม่ได้ประตู
ลงแล้วโอ้โหปัดได้ครับธนชัย โอ้ super save เลยครับตรงนี้
อู้จังหวะการโหม่งอันตรายครับบาโบมาร์คแลนดี้
ทำท่าว่าจะรับนะครับบอลที่จุนกิ แต่ว่าขึ้นมาน้อยไปหน่อยนะครับเกมรุกของขอนแก่น
ขอนแก่นก็รอจังหวะโต้กลับเลยครับไปด้านขวา
จ่ายไปโยน ไปด้านขวาแล้วทางไหนครับสราวุธ
สราวุธแตะลบเอ้า
แต่โอ้ลูกนี้ได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้จุดโทษ
จุดโทษไหมไม่ได้ครับ อุปสรรคให้เตะมุม
โอ้ต้องดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหจังหวะนี้โชคดีครับ
แต่ว่าผู้เล่นขอนแก่นเนี่ยล้มลงไปครับผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นลูกเจ็บแบบนี้
โอ้ลูกนี้ครับ ไม่ได้จุดโทษครับขอนแก่น
ภาพช้าดีกว่าครับ
ต้องบอกว่าโชคร้ายครับอ่างทองนี่โชคดีนะครับ
ดูกันอีกครั้งครับ
เนี่ยครับมา
โยนครับ
ออกมาช้าครับวีรวัฒน์สว่างแสง
ดีครับจังหวะนี้
สปีดต้นของสราวุธเนี่ยถึงก่อนครับ
เป็นลูกนี้ ออกมาช้านะครับจังหวะนี้ครับวีรวัฒน์สว่างแสงนาทีทดเจ็บแบบนี้ครับเดี๋ยว
โดนโอ้โห มีโชคครับลูกนี้ไม่ได้จุดโทษแล้ว
แต่ว่าลูกนี้โชคดีครับ
ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วย
ทองโชคดีไปครับ มุมหลังประตูนี่สราวุธเนี่ย อ้าวลุยขึ้นมา
แล้วลูกนี้แฮนด์บอล
บอลครับ
เหลืองใบที่ 2 อ้าวใบแดงครับ
แฮนด์บอลแล้วใบเหลืองแล้วนะครับเดชาใบแดงครับ
โอ้เดชาเพชรตะกัว เจ้าตัวนี่ติดเหลืองอยู่แล้วครับเราไปยกมือเล่นบอลจังหวะนี้
ใบแดงเลยครับเดชาเพชรตะกั่ว ดูอีกครั้งครับจังหวะกระดก
ใบแดงเลยครับเหลือ10 คนครับแต่ว่านาทีสุดท้ายแล้ว
คู่ เดชาเพชรตะกั่วครับ
ใบแดงแบบจำเป็นเลยครับเดชาเพชรตะกัว
น้อยก็พยายามอยากให้ทีมมี1คะแนนกันไป1-1แบ่งกันไปทีมละ1 คะแนนนะครับ
และจบเกมครับเสมอกันไป 1-1 มาที่คู่สุดท้ายครับ
สำหรับเมืองทองเองก็เบรกเพิ่มได้ 1 คะแนนนะครับ
คู่นี้มันสุดๆครับ ยามาฮ่าลีกวัน 2014 นะครับ ที่สนาม ศูนย์เยาวชนเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษานครนนทบุรี BBCU นะครับชุดสีน้ำเงินครับอยุธยา BBCU ชุดสีชมพูนะครับอยุธยาชุดสีน้ำเงิน ทั้งสองทีนี่มาเปิดเกมลุกกันสนุกเลยครับ ลูกนี้ไม่ได้ประตูนะครับจังหวะชาร์จเข้าไป แล้วก็มาอีกครั้งครับโอลอฟ มีล้มในกรอบนะครับ โอลอฟใจเข้ากลางกิติภพ ยิงโอ้โหติดบล็อกแล้ว เข้าไม่เข้าครับโอ้โห1-0แม่เข้าประตูตัวเองนะครับแบบนี้ ดูกันอีกครั้งครับโอลอฟวัตสันเนี่ย หลอกแล้วก็จ่ายเข้าไปตรงกลางกิติภพแตะหลบครับ แล้วดูจริงครับติดเซฟแล้วนะครับแต่ว่าโดนขาของผู้เล่นอยุธยาครับ <laughs> สกัดไม่พ้นสรศักดิ์แก้วอินตา 1-0 เลยครับ BBCU ขึ้นนำ ดูครับสปีดต้นดีนะครับลูกนี้ต้องชมครับ แล้วได้ประตูครับแม่ มีโชคครับสำหรับ BBCU หลังจากนั้นนี่ BBCU ก็มาอีกครั้งโอ้โหลูกนี้ครับ นาวินจันงามครับยิงด้วยซ้ายติดบล็อกอีกครั้งหนึ่งแม่ โนโกชิปินโต้ครับเซฟไปได้ มาเหมือนกันครับวิทยาจังหวะโตรเบอร์แรง ปองเทพเบอร์แรงมองหาเพื่อนยิงโอ้โหจอจอครับแบบนี้โอ้โหปล่อยได้ยังไงครับเกมรับ BBCU ดูกันอีกครั้งครับสวยเลยครับลูกนี้ ดูเบอร์แรงไหลให้ปองเทพ แล้วตัดเข้ากลางด้วยขวาไม่โอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับไม่มีใครเข้าครับ เกมรับของ BBCU ครับหายไปไหนหมดครับ ลูกนี้มาแล้วครับ1-1 สวยเลยครับเอโลบี้เบอร์แหลง
ลงตรงกลางปิยชาติโอ้สวยครับจังหวะนี้
วิทยาในชุดสีน้ำเงินนี่สดเลยครับ
ระยะโคจิมะออกมาขวา ปองเทพ
ถึงหลังนี่สู้เหมือนกันนะครับวิทยา
ดึงวิ่งทางไปแล้วครับ
ลุยเข้ากลางลุยไปแล้วมองหาเพื่อนยิงเอ้าโห2-1โอ้โหลุยดื้อๆครับลูกนี้ครับแล้วก็เป็นปองเทพบุราลี
ปองเทพลุยมา ให้สวยแล้ว 55 ครับ ลุยเข้าไปยิง อยุธยา
อู้ต้องชมครับแม่
นำ 2-1ยอดเยี่ยมมากครับ
กล้าลุยแล้วได้ยิงครับปองเทพ
คว้าไป
อู้มีปัญหาจริงๆครับเกมรับ BCU ครับ
จังหวะนี้กันด้วยครับตา ปองเทพไล่
คู่เซนเตอร์ฮาฟรวมถึง
ดูอีกทีครับจังหวะแตะไป
มิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยครับโอ้โหปล่อยให้ลาก
มีกัน กดมาซิโอก็ปล่อยง่ายไปหน่อยครับโอ้แล้วยิงซ้ายลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ
3แล้ว โอ้กดด้วยซ้ายครับลูกนี้ 2-1
ดูครับ วัฒนศักดิ์ก็ไม่กล้าตัดแล้วมาซิโอเนี่ยครับปล่อยง่ายไปนิดนึงครับ
มีแต่เกรงใจกันครับไม่มีใครเข้าบอล เรียบร้อยเลยครับแซงเลยครับอยุธยา
โอ้แล้วให้บอลลูกนี้เสร็จเลยครับ2-1ครับ อยุธยา
2-1แล้วครับ
ไปแล้วครับ สุทธิศักดิ์ ให้บอลมาที่วัฒน
ออกไปด้านซ้าย
เปิดด้วยซ้ายเรียกเข้ามาในกรอบจูเลียสได้หลังให้ประตูครับ
BCU ก็ต้องเร่งหน่อยครับ จังหวะนี้วนเข้ามา
จะทำยังไง แต่งหาจังหวะแล้วล้มโอ้ได้ด้วยครับโอ้โหโทษเลยครับ
เอ้าจุดโทษครับแม่ โอ้โห
โอ้โหนัท
ฟาวครับผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษ
กรครับ ขออภัยนะครับเป็นวัฒนาขอไปดูอีกทีครับวัฒนาพลายนุ่ม
จูเลียสครับโดนอัดไป ดูกันอีกครั้งนะครับ จังหวะล็อกแล้ว
แล้วแต่ ยืดขามาพอดีครับ
โอ้โดนแย่ครับลูกนี้เป็น
ไนจีเรียครับ
วัฒนาพรายนุ่ม
จูเลียสโอวิโบเจอกับคนนี้ครับ ญี่ปุ่น โนคุชิเป็นโต
จูเลียสโดบิโอครับ ตัวที่เด็ดเลยนะครับของ BBCU
วิ่งเข้ามาครับจูเลียส
ยิงลูกเอาเซฟได้
ได้ครับแล้วมี
หินศักดิ์ซ้ำเซฟอีกเอ้าแล้วมีโอกาสยิงโอ้โหเข้าจนได้ครับโอ้โห2-2 3 ครั้งครับ
ช่วยเซฟ 2 จังหวะแต่ว่าสุดท้ายครับจูเลียสโอริโบยังแก้ตัวด้วยการซ้ำเข้าไปครับ
2-2ครับ
ยิงจังหวะแรกไป
อูปินโต้นี่พยายามเซฟสุดๆแล้วครับ แต่ว่าไม่เป็นผล
เสมอกันครับ 2-2ขวาแล้วก็เลือกซ้ายของตัวเองแล้วปิโต้เซฟได้
เอาครับสนุกแล้วครับมีถึง4ประตูทีเดียว เนี่ยครับดูจูเลียสยิงครับมาปัดได้ปินโต้
พอเซฟได้เนี่ยมีสิทธิ
สิทธิศักดิ์ซ้ำครับ ยังปัดครับเนี่ยครับ
พาทิตเปิดไปซ้ำแล้วดูครับ
โอ้แนวรับวิทยาเนี่ยเพเยอไปหมดครับไปยืนรอในประตู
เข้าทาง เสร็จเลยครับ
โอ้แล้วโดนเลยครับแบบนี้จ่อๆนี้ไม่เหลือครับจูเลียส
จังหวะ ขวาสุดท้ายนี่2ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนน
และจบเกมนะครับ
เก็บเพิ่มเป็น36 แต้ม
อยุธยากับ BBCU เสมอ2-2แบ่งกันไปทีมละ1คะแนน มาสรุปผลกันหน่อยครับ ฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนะครับ คู่ที่น่าสนใจ1คู่บางกอก FC ครับเสมอภูเก็ต2-2ตราดครับถล่มพิษณุโลก5-0เลยครับ ก็ต้องบอกว่ามีประตูกันทุกคู่ทุกสนามจริงๆนะครับ มาดูตารางหน่อยครับนครศรีมา52คะแนนนะครับราชนาวี44กาญจนบุรี43ครับบางกอก41อ่างทองครับ39ลุ้นกันสนุกทีเดียว มาครับศรีราชาครับ โอกาสตกชั้นสูงแล้วนะครับขอนแก่นนะครับพิษณุโลกนครปฐมครับ4ทีมอยู่ในโซนตกชั้น ตก4ทีมนะครับมาดูโปรแกรมต่อไปครับ101พบตราดครับกาญจนบุรีพบนครศรีมาราชนาวีพบพิษณุโลกนะครับยาสูบครับพบขอนแก่นภูเก็ตพบเชียงใหม่ มาดูวันอาทิตย์กันหน่อยนะครับวิทยาพบนครปฐมครับพัทยาพบบางกอกนะครับอ่างทองครับพบ BBCU กระบี่พบศรีราชาบ้านบึง และนี่เป็นทั้งหมดนะครับของรายการรู้ลึกดิวิชั่น1ครับตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมกระเกียรติยาวิมลแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าเวลานี้สวัสดีครับ